พุฒิพงษ์ ปราสาททองโอสถ หัวเรือใหญ่แห่ง BA หรือบางกอกแอร์เวย์ เชื่อโครงการไฮสปีด 3 สนามบินที่ยังติดหลุมปัญหา ภาครัฐจะหาวิธีแก้ไขได้ พร้อมยืนยันเดินหน้าลุยโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกต่อ หลังใช้งบลงทุนส่วนแรกไปแล้ว 4,000 ล้านบาท ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ 1 เมษายน 2567 เวลา 8:38 น.โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก หนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับสนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 ของกรุงเทพเชื่อมกับสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง โดยโครงการรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบิน ก็คือสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา หรือที่รู้จักกันในชื่อไฮสปีด 3 สนามบิน ระยะทาง 220 กิโลเมตร ที่มีบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP เป็นผู้ชนะประมูลเมื่อ 5 ปีก่อน แต่ยังติดสารพัดปัญหาค้างคานะครับท่านผู้ชม เชื่อภาครัฐแจ้งเกิดไฮสปีด 3 สนามบินได้ นายพุฒิพงษ์ ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BA หนึ่งในพันธมิตรของกลุ่มกิจการร่วมค้า BBS ผู้คว้าประมูลโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเปิดเผยว่า สำหรับโครงการรถไฟไฮสปีด 3 สนามบิน ที่มีเอกชนอีกรายเป็นผู้ดูแลนั้น เชื่อว่าสุดท้ายแล้วโครงการนี้จะต้องมาพร้อมกับการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มาหนุนเสริมพึ่งพาซึ่งกันและกันได้นะครับ แต่การจะเดินหน้าต่อไปได้นั้นขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะปรับเปลี่ยนหาวิธีการอย่างไร หากจะมาบอกว่าไม่มีวิธีการแก้ปัญหาเลย แบบนี้มองว่าไม่น่าจะใช่ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบิน ให้เกิดขึ้นให้ได้ เนื่องจากส่งผลต่อภาพรวมของโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินนะครับท่านผู้ชม จุดกังวลผู้โดยสารไปสนามบินอู่ตะเภาต้องการความสะดวก เดิมนะครับของเมกะโปรเจกต์นี้ทั้งสองโครงการคือ 1. โครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก 2. โครงการรถไฟไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน เคยอยู่ด้วยกันเป็นโครงการเดียวกันมาก่อนนะครับ ก่อนจะถูกจับแยกออกจากกัน มีกลุ่มพันธมิตรของภาคเอกชนเข้ามาลงทุนและพัฒนา2ราย เลยทำให้ดูเหมือนยุ่งไปหน่อยนะครับ จุดที่เรากังวลคือการเดินทางของผู้โดยสารเข้าสู่สนามบินอู่ตะเภาและภาคการบินมีความจำเป็นที่ต้องการเดินทางที่สะดวกที่สุด รองรับการเดินทางเข้าออกให้เป็นไปตามเป้าหมายปลายทางของสนามบินอู่ตะเภานะครับ ว่าในปี 50 จะต้องมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการ 60 ล้านคน นั่นหมายความว่าต้องมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ 10,000 คน เท่าๆกับสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งยังมีเวลาให้การสร้างการเติบโตได้นะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ Day 1 ใช้งบลงทุนส่วนแรกไปแล้วกว่า 4,000 ล้าน ตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องรอความชัดเจนเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงให้ออกมาก่อน เพราะหากรอขนาดนั้นแล้วไม่มีออกมารอไปอีก 10 ปี เราก็ไม่ได้สร้างสักที ทำให้ต้องมาปรึกษาภายในของเราเองว่าจะสามารถทำได้อย่างไรบ้าง เพราะโครงการขนาดใหญ่มาก งบประมาณของการก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะพันธมิตรทางการเงินของเรา ก็ต้องทำให้เขาเชื่อมั่นว่าไปด้วยกันได้ อย่างไรก็ต้องเดินหน้าต่อตามแผนงานแน่นอน โดยนับตั้งแต่วันแรกของโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ใช้งบประมาณส่วนแรกไปแล้วกว่า 4,000 ล้านบาทนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายการเตรียมการ เช่น ทำแผนแม่บท Master Plan นะครับท่านผู้ชม นายอนวัฒน์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อาวุโส สายงานการเงินและบัญชี บริหารการบินกรุงเทพจำกัดนะครับ มหาชน กล่าวเสริมว่ายังคงเดินหน้าโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกไม่ได้หยุดนิ่งเลย แต่เงื่อนไขที่จะเข้าไปพัฒนาได้นั้นมีหลายประการที่เป็นข้อตกลงกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนนะครับ ว่าภาครัฐจะต้องดำเนินการอะไรบ้างนะครับ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมากองทัพเรือได้ดำเนินการเปิดประมูลก่อสร้างทางวิ่งรันเวย์ที่ 2 ไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกบางข้อที่ภาครัฐจะต้องดำเนินการอีกเช่นกันนะครับ ในขณะเดียวกันทางเราได้เตรียมการกันมานับตั้งแต่เซ็นสัญญาลงทุนโครงการนี้ ออกแบบแล้วออกแบบอีก เรียกได้ว่าดูกันจนฉ่ำ และอยากเข้าไปพัฒนาแล้ว ก็ได้มีการคุยกับภาครัฐเพื่อขอเปิดพื้นที่ ให้เราได้เข้าไปเตรียมงานก่อน เช่น การเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง เพราะโครงการนี้มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งต้องใช้เวลาการก่อสร้างนานนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้บ้าง อย่างน้อยเราก็ใจชื่นว่ารัฐส่งมอบพื้นที่ให้เราแล้ว ทั้งที่บางเรื่องภาครัฐต้องดำเนินการตามเงื่อนไขของสัญญาด้วยนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ขออะไรเกินเลย มากไปกว่าทำโครงการให้สำเร็จนะครับ ต้องย้อนดูวัตถุประสงค์ของโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก คือการเป็นสนามบินแห่งที่ 3 ของกรุงเทพ ซึ่งต้องมีรถไฟเชื่อม 3 สนามบิน เพื่อให้การเดินทางสะดวกต่อผู้โดยสาร สามารถเลือกลงสนามบินใดก็ได้ และต้องการให้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางการบิน นี่ก็เป็นข่าวสารจากบอสใหญ่นะครับ ของ BA นะครับท่านผู้ชม และเชื่อมโยงเกี่ยวกับโครงการก่อสร้าง 3 สนามบินนะครับ ถ้า 3 สนามบินไม่ลงมือปฏิบัติก็จะมีผลพวงไปถึงโครงการอื่นๆ ที่ดำเนินการประมูลไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ